คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
เราจะมากันที่สายที่3คุณเกรซครับ คุณเกรซมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณเกรซเองครับเมื่ออยู่ๆก็มีอาการป่วยอย่างแปลกประหลาดครับจนรู้ที่มาว่าเพราะตัวเองเนี่ยดวงซวย ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคุณไสยอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เอง คนจะซวยช่วยไม่ได้ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่3กับสายของคุณเกรซกันเลยครับสวัสดีครับคุณเกรซ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
วันนี้ต้องบอกว่าสายโทรศัพท์เสียงดีมากเสียงชัดมากเหมือนนั่งอยู่ในห้องส่งเลย
<chuckles> ค่ะ
คุณเกรซตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
แถวแถวรามอินทราค่ะพี่แจ๊ค
รามอินทราคุณเกรซกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
คุยกันครั้งแรกค่ะ
และปกติติดตามฟังรายการเป็นประจำไหมครับ
เป็นประจำค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นฟังแห้งมากกว่าในช่วงเวลาทำงานค่ะพี่แจ๊ค
ฟังย้อนหลังเอาช่วงเวลาทำงานกลางคืนฟังสดไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหวค่ะ
<laughs>
จอดับก่อนเลย
แต่วันนี้รบกวนเวลาดึกนิดนึงสบายๆนะพรุ่งนี้วันหยุดมั้ง
หยุดค่ะหยุดค่ะพี่แจ๊ค
นะครับมาคุณเกรซมาว่ากันถึงเรื่องนี้เหตุการณ์เนี้ยที่จะเล่าต่อไปนี้ครับมันย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองเหรอ
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆเข้าไปเกี่ยวข้องกับคุณไสยมนต์ดำได้ยังไงไม่รู้ เลยเป็นที่มาของเรื่องนี้ครับคนจะซวยช่วยไม่ได้
ใช่ ค่ะพี่แจ๊ค
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะต้องบอกไว้ก่อนว่าเล่าเป็นครั้งแรกค่ะจะตื่นเต้นนิดนึง
สบายๆเสียงเริ่มต้นมาดีละเล่าจังหวะ
ได้ค่ะ
แบบนี้เลยนะไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งตัวเองนะ
ได้ค่ะพี่แจ็คก็
โอเค
ก่อนอื่นเลยนะคะก็สวัสดีพี่แจ็คแล้วก็ทีมงาน The Ghost แล้วก็ชาว The Ghoster ทุกคนเลยนะคะ
ครับผม
ก็ชื่อบุคคลในเรื่องอะค่ะเกตขออนุญาตเป็นนามสมมุตินะคะจะได้ไม่พาดพิงถึงใคร
ครับ
ค่ะก็ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เมื่อเดือนที่แล้วอะค่ะมันมีเหตุการณ์ค่ะพี่แจ็คที่ทำให้หนูเหมือนเปิดสัมผัสที่หกขึ้น
อืม อืม
แล้วจากนั้นก็ทำให้หนูดวงตกมาเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ก็คือก่อนหน้าเนี้ยหนูมีรุ่นน้องคนหนึ่งค่ะที่สนิทกันค่ะพี่แจ็ค ก็จะชวนไปไหนมาไหนด้วยกันค่ะเป็นประจำก็น้องคนเนี้ยหนูให้ชื่อว่าน้องก้าวนะคะ
ครับ
น้องก้าวเนี่ยคือเป็นรุ่นน้องที่สนิทกันค่ะน้องก็จะชอบเพื่อนหนูคนหนึ่งค่ะชอบมากๆเลยแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะหนูก็เลยชวนน้องอะมานั่งเล่นด้วยกันแล้วก็มีเพื่อนหนูด้วยก็คือคนนั้นอะเป็นคนที่น้องชอบ
อืม อืม ครับ
เป็นเวลาประมาณ4-5 ทุ่มค่ะพี่แจ๊คน้องบอกว่าน้องเหนื่อยน้องอยากจะกลับบ้านค่ะแล้วก็
อืม
โอเคก็ถึงแล้วก็บอกนะอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอมาตอนเช้าค่ะพี่แจ๊คข่าวร้ายก็คือน้องก้าวเนี่ยพุ่งรถนะคะพุ่งชนต้นไม้ค่ะเสียชีวิตตรงนั้นเลย
เอ้า
ใช่ค่ะแล้วก็ที่บ้านเขาก็เลยจัดพิธีตามศาสนาค่ะ
อืม
ปกติจนกระทั่งเหตุการณ์ที่เปิดสัมผัสที่หกหนูอะค่ะเกิดขึ้นคือหนูเกิดอุบัติเหตุรถชนค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุอะค่ะหนูได้กลิ่นเหมือนตอนที่เขาเปิดโรงเย็นค่ะพี่แจ๊คตลอด
อืมอืม
จนกระทั่งหนูเกิดอุบัติเหตุ ก็คือตอนนั้นใบหน้าของหนูก็คือแตกจมูกหักเลยค่ะพี่แจ๊คคืออาการ
เราได้กลิ่นเดี๋ยวนะได้กลิ่นเหมือนเปิดโรงเย็นคือโทษนะได้กลิ่นศพอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนตอนที่เขากำลังจะเผาอะค่ะพี่แจ๊คคือหนูได้กลิ่นแบบเหมือนเปิดโรงเย็นตลอดแล้วก็
อ่า อ่าอ่า อ่า
พอโดนรถชนก็คือจมูกอะแตกหักเลยค่ะ
อ่า
แล้วอาการก็คือหนักมากๆจนเดินไม่ได้ค่ะ
ครับ
อันเนี้ยเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้ว
อืม
แล้วก็ขาก็คือเป็นแผลเยอะมากเดินไม่ได้ แล้วหนูอะค่ะตอนที่โดนรถชนหนูก็ลืมตาขึ้นมาค่ะพี่แจ๊ค พี่แจ๊ครู้ไหมคะว่าหนูอะเห็นเป็นเท้าสีดำๆอะค่ะยืนอยู่บนมอเตอร์ไซค์หนูที่โดนชนนะคะ
อืม อืม
แล้วก่อนที่หนูจะลุกขึ้นไหว้คนที่หนูอะขับรถตัดหน้าเขา
อืม
ก่อนที่จะโดนรถชนนะคะหนูอะก็มองแล้วว่าอ๋อก็ไม่มีรถเราก็เลยขับออกไป
อืม อืม
จนกระทั่งหนูก็รักษาตัวมาเรื่อยๆค่ะพี่แจ๊คจน
อืม
มาคิดว่า หรือว่าน้องมาทวงสัญญาเพราะวันที่งานศพน้องอ่ะเราได้จุดธูปพูดกับน้องว่า เดี๋ยวจะพาเพื่อนคนที่น้องชอบอ่ะมาหานะวันที่จะเผา
อืม อืม
แต่หนูอ่ะไม่ได้พามาเพราะว่าเพื่อนหนูอ่ะก็ติดธุระด้วยอะไรด้วย
อืมอืม
ก็เลยจากนั้นนะคะดวงหนูก็เลยไม่ค่อยดีมาตลอดมีเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้เข้ามา
อืม
จนเวลาผ่านมาก็ หนูได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วก็ได้ย้ายเข้าบ้านแฟน
อืม
จะต้องบอกก่อนนะคะว่าบ้านแฟนนะคะมีอยู่ห้าคนคือพ่อแม่แฟนพี่สาวแฟนแฟนหนูแล้วก็หนู
อืม
เหตุการณ์ก็ผ่านไปค่ะไม่มีอะไรจนกระทั่งหนูเริ่มป่วยค่ะพี่แจ๊ค
อืม
มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คนป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่กันเยอะมากๆเราก็เลยไม่ได้คิดอะไร
ครับ ครับ
จนกระทั่งอาทิตย์ที่สองค่ะเหตุอาการหนูมันก็ไม่ดีขึ้น
อืม
เริ่มเหนื่อยมากๆเวลาเดินแล้วก็อาการหนูเริ่มทรุดลงค่ะ
ครับ
แล้วก็มีวันหนึ่งค่ะหนูอะล้มลงที่รถไฟฟ้าขณะที่กำลังจะไปทำงานนะคะ
อืม
อาการคือมันเจ็บหน้าอกมากๆค่ะพี่แจ๊คเหมือนโดนมีดแทงแล้วก็ ดึงออกแล้วก็แทงใหม่อยู่อย่างนั้นนะคะ
อืม
จนคนแถวนั้นนะคะพาส่งโรงพยาบาลแล้วหมอก็ได้ทำการตรวจเช็คร่างกายเราว่าร่างกายเราอะผิดปกติตรงไหนไหมหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ว่าหมออะมาบอกกับเราว่าร่างกายคือไม่ได้เป็นอะไรนะแบบปกติ
อืม ครับ
จนผ่านมา3วันค่ะพี่แจ๊คอาการหนูก็ไม่ดีขึ้นจนต้องหยุดงานแล้วก็ได้ลาออกจากงาน
อืม อืม
เพราะว่าร่างกายของเราอะค่ะไปไม่ไหว
อืม
แล้วจุดเริ่มต้นก็คือหนูอะเริ่มได้ยินเสียงคนเรียกชื่อหนูค่ะ
อืม
ช่วงที่หนูกำลังนอนนะคะกึ่งหลับกึ่งตื่นก็คืออยู่ดีๆอะได้ยินเสียงเรียกชื่อหนูแล้วก็เคาะห้อง
ครับ
คือที่บ้านอะจะมี2ชั้นนะคะ เคาะห้องหนูหนูก็เลยเดินไปเปิดประตูเพราะว่าอ้าวแฟนมาเรียกหรือว่าแม่แฟนมาเรียกหรือเปล่า
อืม
แต่พอเปิดออกไปค่ะพี่แจ๊คไม่มีอะไรค่ะมีแต่ความว่างเปล่าทั้งๆคือเราได้ยินนะคะเราได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเราแล้วก็เคาะ
อืม
จากนั้นหนูก็พอประมาณบ่ายๆหนูก็เลยลงไปถามแม่แฟนว่า
ครับ
ได้เรียกชื่อได้เรียกหนูไหมหรือว่าใครมาเรียกหนูหรือเปล่าแม่แฟนก็เลยบอกว่า ไม่มีใครเรียกนะไม่มีใครขึ้นไป
อืม
ตอนนั้นเราก็เลยคิดว่าเอ้าเราแบบไม่สบายเราก็คงจะหูแว่วไปเองอะไรเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
พอตกกลางดึกในคืนนั้นนะคะหนูเริ่มรู้สึกเหมือนมีคนกดที่หน้าอกหนูอะค่ะ
อาอา
จนหนูอะรู้สึกเจ็บรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วเรารู้เลยว่ามันเป็นมือมันเป็นมือแน่ๆเพราะว่าเราอะจะรู้ว่าน้ำหนักคือมืออะมันเป็นยังไง
อา อา ครับ อืม
แล้วหนูก็ไม่กล้าที่จะลืมตาขึ้นมาค่ะพี่แจ๊คจังหวะนั้นก็คือใครลืมตาขึ้นมาหนูก็ขอนับถือเขามากๆแล้วหนูก็จะเรียกคนช่วยแต่คือจุกอกแบบเรียกไม่ออกค่ะหนูก็เลยสวดมนต์ขึ้นมา
ครับ อืม ครับ
คือนึกอะไรได้ก็สวดขึ้นมาเลยค่ะ จนกระทั่ง หายไปค่ะพี่แจ๊คหนูก็หลับไป
อืม อืม
ไออาการเนี้ยค่ะพี่แจ๊คหนูจะเจ็บหน้าอกช่วงประมาณตีสองตีสามค่ะพี่แจ๊ค
อืม
จะสลับเหมือนมีคนกดบ้างเหมือนมีอะไรแทงแล้วก็ดึงออกแทงแล้วก็ดึงออกบ้างค่ะ
อืม
แล้วจากที่หนูอะค่ะเป็นคนที่ชอบพูดแบบว่าในบ้านเราก็จะมีแบบเรื่องพูดกันกับคนที่
อืมอืม
หนูไม่พูดกับใครเลยค่ะ
ครับ
จะชอบอยู่เงียบๆแล้วอยู่คนเดียวปิดไฟมืดๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็จะเริ่มหงุดหงิดค่ะจากนั้น อาการที่เป็นก็คือจะเริ่มตาเริ่มโหลค่ะพี่แจ๊คคือตาแบบว่าขอบตาหนูอะค่ะดำแล้วก็ตาลอยค่ะ
ครับ ครับ อา
และตลอดระยะเวลาที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ปกติคือจะได้ยินเสียงที่เรียกชื่อหนูค่ะตลอด
อืมอืม
จนเข้าอาทิตย์ที่ประมาณ4ค่ะ1 เดือน
อืม อืม
หนูอะนอนไม่หลับค่ะพี่แจ๊คหน้าตาหนูเริ่มแบบว่าหมองคล้ำตาเริ่มโหลขึ้นแล้วก็ขอบตาดำขึ้น
ครับ
เพิ่มคือปากหนูอะค่ะเริ่มดำ เริ่มคล้ำแบบว่าเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อืม
แล้วน้องข้างบ้านอะค่ะที่เคยเล่นด้วยกันก็แบบหันหน้าหนีมองแล้วก็แบบร้องไห้เหมือนว่า น้องเห็นอะไรที่หน้าเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะหนูก็คิด
อืมอืม
คือแล้วที่บ้านอะค่ะเลี้ยงหมาปกติอะไม่เคยเห่าเลยนะคะไม่เคยจะเห่าหนูแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเห่า
ครับ ครับ
เหมือน เหมือนไม่ใช่เราอะค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
จากนั้นแม่หนูก็เลยพาไปอาบน้ำมนต์ค่ะที่ กับแม่ชีอะค่ะที่ถือศีลที่ต่างจังหวัด
อืม
เพราะว่าไปหาหมอแล้วที่โรงพยาบาลอะค่ะก็คือหมอตรวจไม่เจออะไรเราไม่ได้เป็นอะไรแต่ปกติทุกอย่างดีแต่ว่าร่างกายเราอะค่ะมันทรุดลง
อืม
จนกระทั่งแม่ชีทักว่า ของแรงนะแต่ตั้งใจทำใส่อีกคนหนึ่ง
อืม ครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่ากะจะให้ติดเตียงเลย จากนั้นเขาก็เริ่มทำพิธีค่ะอาบน้ำมนต์ค่ะช่วงทำพิธีค่ะแม่หนูก็เห็นเท้าแล้วก็ตัวหนูอะค่ะ
อา
เหลืองเหมือนคนที่ตายไปแล้วอะค่ะพี่แจ๊ค
อาๆ
แต่แม่ชีอะค่ะไม่สามารถแก้ไขในตรงนี้ได้ค่ะ เพราะว่าแม่ชีช่วยได้แค่เพียงอาบน้ำมนต์ให้
อืม
แล้วก็พอกลับมาบ้านเหมือนอาการจะดีขึ้น
ครับ
แต่อาการกลับแย่ลงค่ะพี่แจ๊คทรุดลงกว่าเดิมคือหนูไม่กินข้าวแล้วก็ ไม่มีแรงในคืนนั้นเลยก็คือรู้สึกว่าจากที่มือกดเป็นเท้าเหยียบที่หน้าอกค่ะพี่แจ๊ค
ครับ อืม
เหยียบแล้วก็เหยียบแล้วก็กดลงแล้วหนูก็ ทำเหมือนเดิมค่ะหนูก็เลยสวดมนต์
ครับ
แล้วพี่แจ็ครู้ไหมคะว่าเขามาพูดข้างๆหูหนูว่า มึงกรี๊ดสิ
อา
มึงกรี๊ดออกมาสิอย่างเงี้ย
อาอา
พูดอย่างเงี้ยใส่เราแล้วเราก็เลยแบบ ตอนนั้นคือหนูกลัวมากจะเรียกแม่ก็แบบ
ครับ
เราจุกที่หน้าอกมากๆหนูก็เลยแบบสวดมนต์ในใจสวดสวดจนกระทั่งหลับไปค่ะ
อืมอืม
ตื่นเช้ามาหนูก็เลยได้เล่าให้แม่ของหนูฟังค่ะพี่แจ็คแล้วก็มีพี่ๆหลายคนที่มาที่บ้านนะคะได้ทักว่า
อืม
เฮ้ยโดนของหรือเปล่าเนี่ย
อืม
พี่ที่รู้จักกันก็เลยได้เอาวันเดือนปีเกิดของหนูค่ะไปให้คนที่เป็นทรงที่ต่างจังหวัดในภาคอีสานนะคะดู
อืม ครับ
เขาก็พูดแค่ว่า มึงจะเอามันไปแก้ที่ไหนก็รีบไปมันจะตายอยู่แล้วตามันหลงอยู่แล้วมึงเห็นไหม
อา อา
ทั้งๆที่เขากับหนูไม่เคยเจอกันเลยนะคะ ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยคุยกันรู้แค่วันเดือนปีเกิดค่ะพี่แจ๊ค
อา
วันต่อมาก็ไปค่ะแม่แฟนก็พาไปหาพ่อแก่ที่แม่แฟนนับถืออะค่ะ
ครับ
แล้วแค่ไปยืนที่หน้าบ้านหนูรู้สึกว่าหนูเจ็บหน้าอกมากๆเจ็บหน้าอกขึ้นมา
อา
แล้วก็เดินตัวงอเข้าไปในบ้านนะคะ
อา
แล้วพ่อแก่เขาก็เริ่มทำพิธีค่ะในระหว่างพิธีเขาก็ได้เอามีดอะค่ะ กรีดที่หลังหนูค่ะตั้งแต่ต้นคอถึงตรงสุดสุดข้างหลังอะค่ะ
อา ครับ
หนูอะรู้สึกว่ามีดเข้าหลังแน่ๆเพราะว่าปลายมีดคมค่อนข้างคมมากๆจากนั้นหนูก็เจ็บที่หน้าอกค่ะเจ็บแบบจี๊ดเหมือนอะไรแทงอยู่ข้างในแล้วก็หายไปค่ะตอนที่
อืมอืม ครับ
พ่อแก่คือเขาสวด ในภาษาอะไรก็ไม่รู้อะค่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
พอเสร็จพิธีหนูก็อาการเริ่มดีขึ้นค่ะหายใจดีขึ้นจากที่แน่นๆหน้าอกอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
คือเรื่องราวที่หนูจะพูดต่ออะค่ะ
อืม
มันเป็นความเชื่อแล้วก็วิจารณญาณของทุกคนนะคะ พ่อแก่เขาก็ทักขึ้นมาค่ะว่า
อืม
ของที่มันทำอ่ะคือกระดูกเจ็ดป่าช้านะ
อ่า
มึงรู้ไหมของมันแรงมาก
อ่า
แล้วพ่อแก่ก็ชี้ไปที่แม่แฟนค่ะแล้วพูดขึ้นมาว่า
ครับ
เขาตั้งใจทำใส่มึงนะขอโทษนะคะมัน
อ่าอ่า
เป็นมึงกู
อ่ามึงกูได้ก็คือพ่อแก่เนี่ยทักเหมือนกับคนแรกที่พูดไว้ว่าเขากะจะทำใส่คนหนึ่งแต่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาโดนเรา
ใช่
เออ
ตั้งใจแล้วพ่อแก่ก็พูดว่าตั้งใจจะทำให้มึงอะนอนติดเตียงนะ
อ่า อ่า
พี่แจ๊คคะแต่
อ่า
ดันเป็นเราค่ะที่ช่วงจิตตกด้วยจิตอ่อนด้วยไม่สบายด้วยแล้วบวกกับที่เราแบบว่าโดนอุบัติเหตุมาหลายๆอย่าง
อ่าใช่ อืม อืม อืม
แต่ซึ่งแม่แฟนก็โดนค่ะแต่อาจจะไม่ได้แรงมากคือตกดึกอะค่ะ
อืม
เขาอะจะปวดที่ขาแล้วก็หัวค่ะเหมือนมีคนเอาอะไรมาแทงอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม อืม
แล้วพอหนูได้ถอนของค่ะแล้วหนูก็เลยกลับไปตรวจที่โรงพยาบาลเหมือนเดิม
อืม
แล้วหมอก็พบว่าเป็นเหมือนเลือดจางอะค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
จากที่ก่อนหน้านี้อาการทรุดลงแต่ว่าหมอบอกว่า ไม่เจออะไรไม่เป็นอะไร
อืมอืม
แบบมาโรงพยาบาลทำไมอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ ครับ
จนกระทั่งแม่แฟนค่ะมาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่ทางบ้านอ่ะจะโดนของแม่แฟนฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะมานั่งที่หน้าบ้าน
อืม
ผู้หญิงคนนั้นก็คือไม่มีหน้าค่ะตัวดำๆเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
พอเขาเห็นแม่ค่ะเขาพยายามที่จะผลักประตูอะค่ะ
อืม
เข้ามาในบ้าน แต่แม่แฟนอะ คือดันประตูไว้ไม่ให้เขาเข้าแล้วพูดขึ้นมาว่า
อืม
ใครส่งมึงมาให้มึงกลับไปหาคนนั้นซะ
อืม
แล้วแม่แฟนก็สวดมนต์ค่ะ
อืม
ผู้หญิงคนนั้นก็เลยหายไปมันเหมือนเป็นฝันเป็นลางช่วงที่เขาทำของใส่แรกๆอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับครับ
ค่ะ จนกระทั่งเวลาผ่านมาค่ะหนูก็รักษาตัวมาเรื่อยๆ
อืม
แล้วจนกระทั่ง พ่อแก่ก็มาเล่าให้ฟังว่า ใครเป็นคนทำ
อืม
คือเขาอะพูดชื่อออกมาพี่แจ๊คพอจะทราบไหมคะว่าใครเป็นคนทำ
ไม่ทราบฮะ
คือเป็นมือที่สามของพ่อแฟนค่ะ
อ่า
ซึ่งเขาจะทำใส่แม่แฟนค่ะพี่แจ๊ค
อ่า
แล้วในปัจจุบันเนี้ยค่ะพ่อแฟนก็ยังโดนของต่ำๆที่เขาทำอยู่นะคะ
อ่า
คือก่อนหน้าเนี้ยเมื่อ 10 ปีกว่า10
อ่า
ปีก่อนนะคะคือผู้หญิงคนนี้มาติดพ่อเขา
อ่า อ่า
ในตอนที่พ่อแฟนนะคะยังทำงานเป็นทหารเรือค่ะ
อ่า
ช่วงเวลานั้นก็ได้ทำของสกปรกค่ะพี่แจ๊คคือ
อ่า อ่า
นั่งคว่ำหม้อข้าวบ้างแล้วก็เอาให้พ่อแฟนกินบ้างแล้วก็มีการเอาเลือดประจำเดือนนะคะของตัวเองอะค่ะ
อ่า
ให้กินแบบว่าในรูปแบบใส่อาหารใส่กาแฟหรือว่าใส่น้ำปกติของเขา
อ่า อ่า
แล้วก็สิ่งที่เขาทำอีกอย่างคือเขามีหุ่นค่ะที่เป็นผู้ชายกับผู้หญิงหันหลังใส่กันค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม
แล้วก็พันด้ายสีแดงอันนี้พ่อแก่มาเล่าให้ฟังนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะที่เดี๋ยวที่เกรซเล่ามาทั้งหมดเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาทำแบบนู้นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยทั้งหมดเลยคือเป็นพ่อแก่มาเล่าให้ฟังถูกไหม
แล้วก็พันได้ ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีใครเห็นถูกไหม
แล้วอันเนี้ย ใช่ค่ะแต่ว่า
อ่าอ่า
เรื่องมือที่สามอะค่ะก็คือมีอยู่จริงแล้วเราก็
อ่า อ่า
คือที่บ้านก็รับรู้มาตลอดค่ะพี่
อ่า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 โอเคโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้แต่เรื่องวิธีการทำอะไรไงผมก็เลยต้องถามก่อนว่าอ๋อทั้งหมดเลยคือไม่ได้มีการ
ใช่ อืม ใช่ใช่ อันเนี้ยคือ อันเนี้ยคือไม่ได้มีการไปเห็นหรือว่าอะไรอันเนี้ยคือพ่อแก่ก็มาเล่าให้เราฟัง
อืมอืม อ่าโอเคโอเค
ค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืมอืม
แล้วก็อีกคู่หนึ่งอะค่ะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงอะค่ะหันหน้าใส่กัน
อืม อืม
อันนี้หนูเดาว่าน่าจะเป็นคู่ของเขากับพ่อแฟนค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืมอืม
แล้วหลังจาก10 ปีผ่านมาก็เขาก็มีลูกด้วยกันค่ะหนึ่งคน
อืม อืม
แล้วพี่แจ๊ครู้ไหมคะว่าน้องคนนั้นนะคะเป็นพิการ
อืม
ค่ะพี่แจ๊คก็คือตอนเนี้ยเขาก็พยายาม
อืม อืม
จะทำของใส่ ที่บ้านอยู่อะค่ะ
อืม
จนปัจจุบันเนี้ยผู้หญิงคนนั้นก็คือล้มป่วย
อืม
คือเดินไม่ได้ค่ะเพราะว่าตอนถอนของอะค่ะพ่อแก่ได้ถามพวกหนูว่า
อืม
กูไม่ถามนะว่ามึงจะทำของใส่เขาคืนไหม
อ่า
แต่ของที่เขาทำใส่พวกมึงอะกูจะคืนกลับไปให้เขา
อ่า
ของของเขาก็คือให้เขาให้เขาคืนกลับไป
อ่าอ่า
ในปัจจุบันเนี้ยค่ะตอนเนี้ยที่บ้านก็พยายามที่จะถอนของค่ะที่อยู่ในตัวพ่อแฟนค่ะพี่แจ็ค
อืมอืม
เหมือนกับว่าเราเอาเข้า เขาก็ พยายามที่จะเติมค่ะพี่แจ็ค
เราเอาเข้าเราเอาออก
ใช่ อ้าวเราเอาออกเขา
อ่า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 อย่าตอนนี้อ่านเม้นต์อยู่ป่ะอย่าเพิ่งอ่านเม้นต์นะคุยกับพี่ก่อน
พยายามเติมอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าอย่าไปอ่านเม้นต์ เราไม่มีสมาธิ
ก็
อืม
หนูก็เลยอันเนี้ยคือมันไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวแต่หนู
อืมอืม
จะมาให้แบบว่า
อืม
คืออย่าทำเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่
อืมอืม
กำลังคิดว่าเรื่องแบบเนี้ยมันคง
อืม
เป็นเรื่องปกติแต่ว่าคือมันไม่ดีอะค่ะก็เลย
อืม อืม
มาเล่าให้กับพวก
อืม
ชาว The Ghoster ฟัง
อืมอืม
ใช่เรื่องของหนูก็จะมีประมาณนี้ค่ะพี่
อืม เฮ้ยเดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันไม่มีใครมองเรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินะมันจะมีคนที่แค่เขาคิดอาจจะ คิดไม่ดีคิดไม่ดีอยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องตามที่เกรซเล่ามานะต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ทั้งหมดเลยอ่ะโอเคมันเป็นเรื่องของมือที่สามมันเป็นเรื่องของ มีคนบอกว่าเขาเนี่ยน่าจะทำของใส่ นะครับคือมันก็ไม่มีอะไรบ่งบอกว่า ทางนู้นเป็นคนทำมันไม่มีหลักฐานไงแต่ทั้งหมดเลยเข้าใจได้ว่าเฮ้ยเพราะเหตุการณ์มันจบลงลักษณะแบบนี้คือเหมือนกับตัวของเขาอ่ะเหมือนได้รับผลกรรมของเขา
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเหมือนได้รับผลกรรมในสิ่งที่เขาเคยทำเอาไว้เพราะทันทีที่ทางฝั่งเราถอนของออกเหมือนกับว่าของสิ่งนี้มันย้อนกลับไปหาเขาเขาก็เลยเป็นอย่างที่เกรซเล่าให้ฟังคือเหมือนกับตอนนี้ก็ไม่ปกติ
ใช่ ใช่ก็คือเดินไม่ได้ค่ะก็คือล้มป่วยคือติดเตียง
อืม อืม
ลูกก็คือเป็นพิการด้วย
เออนะครับแต่ดูเหมือนว่าที่เกรซบอกคือทุกวันนี้เขาก็พยายามทำของใส่อยู่อีกเหรอ
ใช่ค่ะคือ
อ่า
ฝั่งทางพ่อแฟนก็ยังไปมาหาเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม อืมอืมอืม
เราก็เลยพยายามที่จะ
อืม
เหมือนเราเอาออกเราเขาก็เติมเข้าอย่างเงี้ยค่ะคือพ่อแฟนก็คือทะเลาะกับแม่แฟนตลอดแล้วก็ไม่ค่อยเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อ๋อโอเคอ่ะเป็นเรื่องที่เรามองในแง่มุมของ
ใช่
การทำของคุณไสยมนต์ดำก็แล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะ เพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันมีการทำลักษณะแบบนี้จริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
คุณก็หนีเวรกรรมตัวเองไม่พ้น
ใช่
ถูกไหมก็อยากจะเอามาเล่าเอามาบอกต่อกันว่าไอการทำของคุณไสยมนต์ดำอ่ะเป็นเรื่องที่มันไม่ดีหรอก
ค่ะพี่แจ๊ค ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหม เออนะครับทีนี้มันก็ต้องดูหลายๆปัจจัยหลายเหตุการณ์ด้วยไง ถ้ามันมีหลักฐานจริงๆว่าไอ้เขาเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ต้องรับ รอรับผลกรรมในสิ่งที่เขาทำ
ใช่ค่ะ
อืม
ทางบ้านก็คือ
อืม
ไม่ได้ทำของกลับด้วยเพราะว่า
อืม
เราก็คิดว่ามันไม่ดีอะค่ะพี่แจ๊คเขาก็คงจะได้รับเวรกรรมถ้าเขาทำก็คือเขาก็น่าจะได้รับเวรกรรมตามที่เขาทำมาใส่เราอะค่ะ
อืมอืมใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ เออนะฮะอ้าวก็ นะเรื่องพวกนี้บางคนก็จะบอกว่ามันไม่มีหรอกเรื่องของคุณไสยมนต์ดำมันทำกันไม่ได้หรอกแต่มันก็มีหลายๆเรื่องไงที่เราฟังกันมาว่าเฮ้ย
ใช่ค่ะ
มันก็ ให้ข้อคิดอะไรบางอย่างนะ ถูกไหมกับเรื่องของการทำคุณไสยมนต์ดำเพราะผลสุดท้ายเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันจบไม่สวยสักเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค ใช่ ใช่ค่ะ
นะโอเคโอเคได้ครับคุณเกรซนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนี่อยากจะบอกว่าระหว่างที่คุณเกรซเล่านะอยากให้เห็นชาวแก๊ง The Ghoster จริงๆ
<laughs>
คุณเกรซอ่านเม้นต์อยู่ใช่ไหม
ไม่หนูไม่ได้อ่านเมนต์แล้วก็ไม่ได้เปิดรายการด้วย
อ่า อ๋อโอเคโอเคโอ้โห
คือสายก่อนหน้านี้ก็คือหนูก็เลยปิดไปเลยแล้วก็เพราะว่าหนูตื่นเต้นด้วย
เออ อ๋อโอเคจะบอกว่าเจ้าชู้ ชาวแก๊ง The Ghoster นี่ได้ยินเสียงนะเขาบอกว่าเสียงคุณเกรซน่ารักเจ้าชู
อ๋อขอบคุณค่ะ
้เจ้าชู้ประตูดิน <laughs> นะแต่ละคนนะ
<laughs>
แต่อกหักไปเป็นแถว <laughs> นะครับหยอกเล่นหยอกเล่นแซวเล่นนะฮะคุณเกรซขอบคุณมากที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณเกรซนะ
ค่ะพี่แจ๊ค
ขอบคุณมากๆครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับครับผม
สวัสดีค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว